กำลังใจกำลังมากำลังใจที่คุณสัมผัสได้
ก็ก่อน ก่อนที่จะเปิดฟังรายการก็รู้สึกว่าตัวเอง จะจะอยู่กับความคิดว่าเราจะคิดมาก คิดมากคิดคิดไม่รู้คิดอะไรคิดอดีตคิด คิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยค่ะแล้วก็จะทำให้ตัวเองเป็นแบบว่าต้อง ล้มป่วยเป็นไมเกรนต้องรับประทานยาต้องไปเบิกยาที่โรงพยาบาลประจำ ทานยามามาหลายปีมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ ก็พอดีมาเปิดรายการนี้ก็รู้สึกว่าที่เราจะคิดอะไรได้หนา
อืม
แม้แต่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
กินยาทุกวันก่อนนอนนะคะแล้วหลับ
แล้วสองสองสามวันฟังรายการนี้ต้องกินยาไหม
ไม่ได้กินแล้วค่ะ
เออแล้วมันก็ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมันไม่มีการปวดหัวเลยนะคะมันหายไปเร็วมากเหมือนไม่เคยปวดหัวมาก่อนเลยหลังอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็รู้สึกตัวเองมันรู้สึกว่าจากรู้สึกหายเหนื่อยนะคะแล้วก็รู้สึกสบายสบายขึ้น แต่ว่าความรู้สึกนี้คือเมื่อก่อนนี่เราจะดิ้นรนเราก็จะเหนื่อยกับอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหายเหนื่อยแล้วก็ไม่ไม่ปวดหัวรู้สึกเบาโล่งดีค่ะ
อยาก
ก็ อยากบอก คนที่เขา กำลังมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะคือว่า กำลังใจกำลังมาเนี่ยเป็น พอได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเราเหมือนได้รับ เหมือนว่าเราหลุดหลุดออกมาจากปัญหาเหล่านั้นได้ แล้วก็ทำให้เราได้เหมือนว่ามี มีโลกใหม่ชีวิตใหม่ของเราเลยเนี่ยค่ะมีความหวังขึ้น รู้สึกว่าเราจะไม่อยู่กับการเจ็บป่วยของเราอีกไม่อยู่กับปัญหาไม่อยู่กับการคิดมากตรงนั้นอีกแล้วเนี่ย
พระเยซูคริสต์เนาะขอพระเจ้าอวยพรนะครับน้องนัชชา
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จิตใจ อ่อนระหยโรยแรงกำลัง คล้ายใกล้จะหมดน้ำตา รินรดลงมาไม่ขาดสาย เอ็นกายร้องไห้คร่ำครวญ แววตาซึ้งซึมทุกใจทางออก มองไป ดูเหมือนไม่มี ในเวลาแห่งความระทมพระองค์ไม่เคยละสายตา ยังเฝ้าดู ห่วงหาพร้อมเคียงข้าง แม้ไม่เห็นด้วยสายตา แต่ใจไม่เคยอ้างว้างเพราะทุกๆอย่าง ทรงสดับคำร้องทูล ขอบคุณในความรักนี้ สิ่งดีงามที่มีให้ฉัน ในทุกๆวัน ชีวิตได้มีค่า คนบาปอย่างฉัน กลับได้รับความรักและเมตตา และพร้อมเข้ามา เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ